สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูบริการหลังการขายรถขุดคูโบต้านะคะ คูโบต้าอนันตภัณฑ์เป็นผู้แทนจำหน่ายรถขุดคูโบต้ามี 10 สาขาทั่วจังหวัดนครราชสีมา จำหน่ายรถขุดขนาดเล็ก 1.7 ตัน 3 ตัน 5 ตัน และ 8 ตันค่ะ ทุกสาขามีแผนกอะไหล่ไว้บริการลูกค้า มีสต็อกอะไหล่แท้รถขุดคูโบต้ามากกว่าพันรายการ ลูกค้าจะมาซื้ออะไหล่ที่หน้าร้าน หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0990298777 ค่ะ ที่สำคัญนะคะ มีแคมเปญพิเศษซื้ออะไหล่ยิ่งซื้อมาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก เพียงท่านนะคะ ซื้ออะไหล่ครบ 1,000 บาท รับคูปองชิงโชค 1 ใบ เพื่อรุ้นรับจักรยานไฟฟ้าจำนวน 4 คัน มูลค่ารวม 80,000 บาทเลยนะคะ จับรางวัลทุกๆ 3 เดือนที่คูโบต้าอนันตภัณฑ์นครราชสีมาเท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่แผนกบริการนะคะ ทางร้านจะมีช่างเหรียญทอง และช่างผู้ชำนาญการมากกว่า 35 คน ทั่ว 10 สาขาของเราเลยคอยให้คำปรึกษาลูกค้า มีช่างซ่อมประจำศูนย์พร้อมด้วยศูนย์บริการมาตรฐาน ที่ได้รับการรับรองจากสยามคูโบต้า และมีบริการซ่อมนอกสถานที่ เพียงลูกค้านะคะ แจ้งงานบริการเข้ามา ช่างก็จะไปหาลูกค้าถึงหน้างานเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ทุกงานซ่อมมีการรับประกันอยู่ที่ 6 เดือน หรือ 100 ชั่วโมง แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะว่า รถที่ซ่อมในศูนย์ดีกว่าแน่นอนค่ะ และนี่คือบริการหลังการขายของรถขุดคูโบต้า ให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่า มีรถขุดคูโบต้าอะไหล่พร้อมหน้างานไม่สะดุดแน่นอนค่ะ